ทรงแบบนี้ออกรถศูนย์บาทกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE วันนี้พามาชม Forza สามห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ gen ที่หนึ่งรถบ้านแท้มือเดียว ออกรถปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ก็หน้าตาดีมีอนาคตนะครับ พอมีทรงให้แค่ขี่กันละอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่ชิวหน้าก่อนนะ ชิวหน้าจะเป็นนี่ชิวอะคริลิกหนาๆเลยนะโอ้โหสีดำนะครับ มองทะลุนะมองทะลุตัวนี้โอ้โหสีดำสวยๆเลย แล้วก็ตรงนี้กระจกกระจกชุดหน้าเดิมหมดไฟเฟยเดิมนะครับ ลงมาข้างล่าง ไม่มีอะไรเลยสีสันเดิมค่อนข้างจะสวยยางเป็น Metzeler นะครับสกูตเตอร์ยางปียี่สิบสี่โอ้โห แน่นอนนะเหลี่ยมมุมดีมีอนาคตร่องรอยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว เหลี่ยมล่างดีเลย ดีงามอ่ะไล่ไปเรื่อยๆดูดิสีสันก็ยังเงาอยู่นะครับนี่ก็จะมีนี่ คันนี้เครื่องเดิมมีเดินคอนะครับท่อเป็นสแตนเลสเดินคอสามท่อนนี่โคตรสวยเลยคอสปริงสวยๆเลย แล้วก็มีตัวครอบนะครับฝาครอบนี่ Handsome Performance นะครับครอบสายครอบอะไรเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็บังโคลนตัวใน นี่บังโคลนตัวในนะครับ แล้วก็ อ่าโช้คหลังเป็น อาร์ ซี บี นะครับ Racing Boy Premium แกนสีทองปรับได้ปรับสปริง ปรับนี่แล้วก็ปรับข้างล่างได้ด้วยนะครับ แน่นอนนะท่อเป็นท่อเดิมเนี่ยอย่างที่บอกท่อเดิมผ่าดูใหญ่ใช้ได้เลย แต่ว่าตัวนี้ใส่เขาใส่ตัวซับเสียงมาแล้ว ก็จะไม่ได้ดังมาก ดังพอเอาเรื่องแล้วกันนะ ตรงนี้มีชุดสีของแท้ทั้งคันจะบอกว่ามีร่องรอยด่างๆนะครับ จากการเป็นพวกน้ำยาโอ้ดังมาก พวกน้ำยงน้ำยานะครับ เนี่ยคราบน้ำยงน้ำยานะครับ เป็นด่างๆนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า แต่ของแท้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงดีกว่าสีทำอ่า โอเค ข้างซ้ายเหมือนกันเลยนะยางดอกเต็มเหมือนกันเลยแองเออนี่นี่นี่แองเจิลสกูตเตอร์นี่ นะ ร่องรอยนะครับ การล้มอะไรล้มไม่มีนะครับ ล้มหนักๆไม่มีแน่นอน แผลถลายไปกับพื้นไม่มีนะครับร่องรอยนิดหน่อยนะ เป็นไง ซ้ายขวาโอเค ถือว่าเหมือนกันนะเดี๋ยววนมา ข้างหน้าเมื่อกี้พูดก่อนข้างหน้าก็จะมีนี่ มือเบรกปรับระดับได้นะครับ ตรงรุ่นเลยของเซมสปีดนะแล้วก็มีน็อตแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะกุญแจเดี๋ยวเปิดใต้เบาะกัน ให้ดูเบาะ แน่ใต้เบาะนี่มาอีกแล้วยังไม่ดึง นะแนวรถบ้านเลยนะครับโอ้โหเครื่องมือมาอีกแล้วครบ คู่มือสองเล่มนะแน่นอนนะ โอเคเลยข้างใต้เบาะไม่ได้บรรทุกอะไรแบบแบบเละเทะนะครับโอเคมาดู เลขไมล์กันดีกว่า ไมล์แท้แน่นอนนะครับใครกอเราไม่กอ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยนะครับสี่หมื่นกว่าโลก็จะเขินๆหน่อยเวลาพูดนะ แต่เมื่อกี้ย้ำกันที่เดิมโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวฟังเครื่องท่อท้ายคลิปนะโปรโมชั่นออกรถรวมทุกอย่างศูนย์บาทนะครับ ศูนย์บาทนี่ยังไงผ่อนอยู่เท่าไหร่ อ่าสี่ปีนะครับ สี่ปีสี่พันเหมือนเดิมจำง่ายๆเลยศูนย์บาทสี่ปีสี่พันบาท ห้าปี สามพันหกร้อย กว่าบาทนะครับอันนี้ของตะวันออกลิสซิ่งเหมือนเดิมนะอย่าลืมเดี๋ยวมันขึ้นปีหน้าแล้วเดี๋ยวก็นะนี่มันปลายปีจัดๆเลยเนี่ยขึ้นปีหน้าเดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนต้องรีบๆกันนิดนึงนะครับใครเนี่ยสภาพนี้นะใครรับได้ออกรถต่ำๆแบบนี้ดอกเบี้ยดีนะดอกเบี้ยใช้ได้เลยตะวันออกไม่แพงนะครับคือถ้าเทียบกับชาวบ้านชาวช่องเขาโอเค มาดูราคาเงินสด ราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันบาทนะครับเงินสด ไม่ใช่พูดเมื่อกี้เมื่อกี้พูดราคาเงินสดต้องบอกราคาแสนสองหมื่นสามพันบาทเงินสด ลดสี่พันอ่าเอาไปให้ทำสีเลยอะเอาไปทำสีใหม่แล้วกันหาสีดีๆแต่อย่างน้อยๆเราก็เห็นว่าสีเดิมๆเขาเป็นอย่างไรสวยมาแล้วนะครับบอกเลย จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะซื้อใหม่เลยนะซื้อสี่ชิ้น หนึ่งสองสามสี่ เออห้าชิ้น ได้อยู่นะสี่พันเนี่ยคิดว่าได้อยู่ อาจจะถ้าของแท้ก็เติมๆหน่อยแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับ ลดไปเลย สี่พัน บาทอ่าแต่ถ้าเป็นเงินผ่อนก็ตามนั้นนะ ออกรถตามนั้นนะครับแล้วก็ ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง สั่งคอร้อยพร้อมเปลี่ยนกรองให้เหมือนเดิมนะรับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับดูรถสุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือว่าโทรศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้าห้าห้าหกสี่พบกันใหม่คลิปหน้า